สวัสดีค่ะ ช่วงนิทานก่อนนอนมาแล้ว วันนี้จะมาเล่านิทานอีสปให้ฟังห้าเรื่องฟังก่อนนอนพร้อมข้อคิดสอนใจ เรื่องที่หนึ่ง นิทานอีสปเรื่องดวงอาทิตย์แต่งงาน การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในช่วงฤดูร้อนอากาศร้อนจัดมาก มีข่าวแพร่กระจายไปทั่วบรรดาสัตว์ว่าดวงอาทิตย์กำลังจะแต่งงาน นกและสัตว์ทั้งมวลในป่าต่างดีใจเมื่อได้ยินข่าวนี้ยิ่งกว่านั้น พวกกบยังตัดสินใจว่าจะจัดงานฉลองข่าวดีนี้ขึ้น แต่แล้วคางคกเฒ่าตัวหนึ่งก็หยุดยั้งความคิดที่จะจัดงานฉลองนั้น มันชี้แจงว่าที่จริงข่าวดังกล่าวจะนำความเศร้าโศกมาให้สัตว์ทั้งหลายมากกว่าความสนุกสนานรื่นเริง แม้แต่ดวงอาทิตย์เพียงดวงเดียวยังสามารถทำให้หนองน้ำและบึงทั้งหลายที่พวกเราอาศัยอยู่แห้งผากจนแทบจะทนไม่ไหวอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้แล้ว คางคกเฒ่ากล่าว แล้วพวกเราจะเป็นอย่างไรถ้าดวงอาทิตย์แต่งงานแล้วมีดวงอาทิตย์น้อยๆ ออกมาช่วยกันส่องแสงสว่างอีกหนึ่งโหล เรื่องที่สอง นิทานอีสปเรื่องชื่อเสียงของเสือ เสือตัวหนึ่งเก็บสะสมเนื้อสัตว์อร่อยๆไว้ในถ้ำของมันมากมาย หนูฝูงหนึ่งแอบเข้าไปขโมยเนื้อสัตว์เหล่านี้มากิน เสือโกรธมากที่ไม่สามารถจับหนูทั้งหลายได้จึงไปขอคำปรึกษาจากลิง ลิงแนะนำให้เสือหาแมวมาเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งแต่เสือก็สั่นหัวและพูดว่า ข้าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร ถ้าข้าทำเช่นนั้นก็หมายความว่าตัวข้าซึ่งเป็นราชาแห่งสัตว์ยังมีความสามารถไม่เท่าแมวตัวเล็กนิดเดียว การกระทำเช่นนั้นจะทำลายชื่อเสียงของข้าไม่ ข้าจะไม่ทำเช่นนั้น ข้าจะไม่ทำเช่นนั้นเป็นอันขาด นับแต่นั้นมาเสือก็ทำเป็นไม่เห็นการกระทำของหนูเหล่านั้นและปล่อยให้พวกมันขโมยเนื้อสัตว์กินกันตามอำเภอใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การยึดมั่นในตัวตนและศักดิ์ศรีที่เกินไป ทำให้เกิดความลำบากและปัญหาที่แก้ไม่ตก การละอัตตาและใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาด้วยวิธีที่เหมาะสมจะนำมาซึ่งความสงบสุขและการดำเนินชีวิตอย่างราบ เรื่องที่สาม นิทานอีสปเรื่องผู้รักอิสระ สุนัขป่าที่หิวโหยและผอมซูบซีดตัวหนึ่งกำลังเดินเตร็ดเตร่ไปรอบหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในไม่ช้ามันก็พบสุนัขบ้านที่มีขนเรียบเป็นมันและได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี มันถามสุนัขตัวนั้นว่า บอกข้าสิว่าพวกเจ้าได้อาหารมาจากไหน คนให้อาหารพวกเรา สุนัขบ้านตอบ จริงหรือไม่ว่าเจ้าต้องทำงานหนักให้พวกเขา ไม่จริง งานของเราไม่หนักเลย สุนัขบ้านแย้ง พวกเราเพียงแต่เฝ้าบ้านให้นายตอนกลางคืนเท่านั้น แล้วคนก็เลี้ยงดูพวกเจ้าดีอย่างนี้เชียวหรือ สุนัขป้าร้องด้วยความประหลาดใจ ข้าอยากทำงานอย่างเจ้าบ้าง เพราะพวกข้าหาอาหารได้ยากเหลือเกิน มากับข้าสิ สุนัขบ้านชวน นายของข้าจะให้อาหารเจ้ากินแน่ๆ สุนัขป่าดีใจมากมันรีบไปกับสุนัขบ้าน เพราะหวังจะได้ทำงานให้คน ขณะที่สุนัขป่ากำลังเดินเข้าประตูบ้านของนายของสุนัขบ้าน มันก็สังเกตเห็นว่าขนรอบคอของสุนัขบ้านร่วงหายไปเป็นรูปวงกลม ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก สุนัขบ้านพูด เจ้าหมายความว่าอย่างไร มันเกิดจากโซ่ข้าถูกล่ามโซ่ในเวลากลางวันโซ่จึงเสียดสีทำให้ขนรอบคอของข้าร่วงหลุดไป ถ้าเช่นนั้นข้าขอลาก่อนละนะเพื่อน สุนัขป่าพูด ข้าจะไม่มีวันไปอยู่กับคนข้ายอมหิวเสียดีกว่าที่จะสูญเสียอิสรภาพของข้าไป เรื่องที่สี่ นิทานอีสปเรื่องมองการไกล การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแกะกับแพะเคยเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันมาช้านาน พวกมันรักและสนิทสนมกันดุจญาติสนิทสัตว์ทั้งหลายในป่าเดียวกันนั้นต่างชื่นชมและสรรเสริญการกระทำของสัตว์ทั้งสองพวกนี้ยิ่งนัก วันหนึ่งบรรดาแพะหนุ่มสาวพากันบอกแพะชราซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของพวกมันว่าแกะกับแพะก็รักกันมาก จึงสมควรรื้อรั้วที่คั่นระหว่างบ้านของพวกมันทิ้งไปเสีย แกะกับแพะจะได้ไปมาหาสู่กันสะดวกขึ้นและดำรงชีวิตอยู่เหมือนครอบครัวเดียวกันมากขึ้น เมื่อแพะชราได้ฟังเช่นนั้นก็ตกใจและห้ามปรามไว้ทันที โดยให้เหตุผลว่าแม้ในปัจจุบันแกะกับแพะจะรักกันมาก แต่นานไปข้างหน้าอาจมีเรื่องวิวาทบาดหมางกันได้ ถ้ารื้อรั้วทิ้งไปก็จะต้องทำรั้วขึ้นใหม่เมื่อมีเรื่องโกรธกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้ในความรักหรือมิตรภาพที่ดูดีในปัจจุบัน แต่การตั้งขอบเขตและรักษาระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ความรอบคอบและความสุขุมจึงเป็นคุณธรรมสำคัญที่ช่วยให้สังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน เรื่องที่ห้า นิทานอีสปเรื่องนกเตือนสติหนู วันหนึ่งงูพิษตัวหนึ่งเลื้อยเข้าไปในบริเวณรูหนูที่โคนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง หนูทั้งหลายในที่นั้นตกใจและหวาดกลัวยิ่งนัก ต่างพากันเอะอะโวยวายและวิ่งชุลมุนไปมาพลางร้องว่า มันมาจากไหน งูพิษตัวนี้มาจากไหน ใครรู้บ้างว่ามันมาจากไหน ขณะที่เกิดความโกลาหลวุ่นวายกันอยู่นั้นเอง งูก็ได้โอกาสจับหนูกินอย่างง่ายดายนกตัวหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่บนต้นไม้ เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจึงร้องตะโกนบอกพวกหนูลงมาว่า มันมาจากไหนไม่สำคัญไม่ว่ามันมาจากไหน มันก็คืองูร้าย จะเป็นอะไรอื่นไปไม่ได้สิ่งที่พวกเจ้าควรสนใจและเห็นว่าสำคัญก็คือ ทันทีที่เห็นงูร้ายมาควรรีบพากันหนีไปแทนที่จะมัวเอะอะโวยวายและวิ่งวุ่นชุลมุนอยู่ให้งูจับกิน เมื่อหนูทั้งหลายได้ฟังเช่นนั้นก็ได้สติจึงพากันเผ่นหนีไปทุกทิศทุกทาง จบแล้วค่ะฝันดีคะเด็กๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ